สวัสดีค่ะ วันนี้มาเปิดไพ่นะคะในหัวข้อของความรักเหมือนเดิม แต่ว่าจะให้ไพ่ Love Message Oracle Card นะคะ เป็น guideline ให้เรานะคะ ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะคะ ช่วยดึงพลังงานนะคะ ของคนที่อยากจะสื่อสารข้อความถึงคนรักนะคะ คนคนนี้ที่ได้มาดูคลิปของเรานะคะ ว่าเขาเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกให้รู้นะคะ Be optimistic ค่ะ Keep in mind that you create your reality. You can't attract love with a negative mindset นะคะ ให้คุณนะมองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะคะ และโปรดจำไว้ว่าคุณสร้างความเป็นจริงขึ้นมาได้ แต่คุณจะไม่สามารถดึงดูดความรักด้วยทัศนคติเชิงลบได้เลยนะคะ ให้มองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะคะ สิ่งใดที่จะเกิดขึ้นจากนี้มีแต่เรื่องที่ดีงามค่ะ Keep the door open ค่ะ Don't be focused on a closed door that you don't see the ones นะคะ which open for you ค่ะ ให้คุณนะคะ อย่าสนใจนะคะกับประตูที่มันปิดไปแล้วนะคะ หรือหมายถึงอดีตนั่นเองนะคะ ให้มองไปยังข้างหน้าค่ะ ประตูบานใหม่กำลังเปิดรอคุณอยู่แล้วนะคะ และ distance the separation you are experiencing is necessary นะคะ to help the relationship grow ค่ะ ระยะทางและความห่างไกลนะคะ การพลัดพรากของคุณและเขาในครั้งนี้นะคะ ที่คุณได้ประสบพบเจออยู่ เป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อช่วยให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตขึ้นนะคะ เป็นหนึ่งในกระบวนการของคู่รักศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะไพ่ใต้สำรับค่ะ โอ้โห Divine Timing Be patient while things are unfolding. This connection is worth the wait ค่ะ เวลาอันศักดิ์สิทธิ์จงอดทนในขณะที่สิ่งต่างๆกำลังคลี่คลาย การเชื่อมต่อนี้คุ้มค่าแก่การรอคอยนะคะ You are enough นะคะ The person you are meant to be with will love you the way you are. You don't need to change นะคะ ให้คุณมั่นใจในตัวเองได้เลยนะคะ เพราะคุณคือคนที่เพียงพอแล้ว คุณมีดีพอแล้วที่จะคู่ควรเป็นที่รักของใครคนนั้น รักในแบบที่คุณเป็น คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ เป็นสิ่งที่จักรวาลและใครคนนั้นฝากบอกคุณนะคะว่าให้คุณคิดบวกเข้าไว้นะคะ แล้วก็ move on จากอดีตที่ผ่านๆมา อยากให้คุณรู้ว่าระยะทางความห่างไกลการ separation ของคุณในครั้งนี้นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเนี่ยคอยดูแลอยู่ทุกๆย่างก้าวที่คุณพบเจอนะคะ ทุกสิ่งที่คุณเผชิญ เป็นบันไดสู่การเติบโตค่ะ หากจิตวิญญาณคุณเติบโต ความรักที่ศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้ของคุณจะยืนยาวยืนยงเหมือนกับที่คุณได้รับมอบหมายมีภารกิจลงมานะคะ ยานโลกใบนี้ เป็นเวลาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ อาจจะใกล้แล้วนะคะที่จะเหวี่ยงคุณและใครคนนั้นน่ะที่อยู่ห่างไกลกันนะได้กลับมาพบมาเจอกันนะคะ แล้วใบนี้ เรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่อยากบอกให้คุณรู้ว่าคุณมีค่า คุณเป็นคนที่เป็นที่รักนะคะ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรแล้ว คุณดีพอแล้ว คุณเป็นที่รักนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเปิดไพ่ทาโร่กันต่อเลย รู้สึกว่าพลังงานการ การ reunion เนี่ยในช่วงนี้ มันใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่สัมผัสได้ด้วยตัวเองเลย เชื่อนะคะว่าหลายๆคู่หลายๆคนพลังงาน หญิงศักดิ์สิทธิ์นะคะ feminine เนาะ ก็น่าจะรู้สึกใกล้เคียงกับเรานะคะ น่าจะรู้สึกคล้ายๆกัน ทีนี้เนี่ย มันจะมีแรงสั่นสะเทือนถึงการสัมผัสนะคะ การยกระดับของจิตใจนะคะที่ผ่านมา แล้วก็ เร็วๆนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องความฝันนะคะ แล้วก็เป็นการสัมผัส สัมผัสแบบ เป็นไม่ใช่กายเนื้อนะคะ เพราะว่า separation อยู่เนาะ แต่เป็นการสัมผัสที่เรารับรู้ได้ด้วยปัจเจก อันนี้ใช้วิจารณญาณนะคะ ก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังเฉยๆเนาะ ว่าเป็นความรู้สึกที่มันทัชจริงๆ รู้สึกสัมผัสได้จริงๆ แต่ว่า โอเค ก็ไม่รู้หรอกเนาะว่าใครจะรู้สึกยังไงบ้าง แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว ความรู้สึกในใจมันเหมือน red flag ค่ะ อาจจะเป็น white flag ก็ได้ที่ว่า นี่แหละเป็นสัญญาณที่ทำให้เรารู้ว่าอ๋อใกล้เวลาแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ใครที่มีความรู้สึกเหมือนกัน ใกล้เคียงกัน สัมผัสได้ถึงสิ่งอะไรที่มัน อธิบายไม่ค่อยได้ อธิบายได้ยากนิดหน่อย ก็แชร์ในคอมเมนต์ได้นะคะ มาให้ความรู้นะคะกับท่านอื่นๆด้วยก็ได้ที่ยังอยู่ในขั้นตอนที่ กระบวนการขั้นต้นนะคะ ก็น่าจะเป็นอะไรที่ให้ความรู้กับผู้อื่นได้ด้วยนะคะ ช่วยแชร์ประสบการณ์กับบางคนที่เขายังไม่ไม่รู้ควรจะทำยังไงต่อดีนะคะ การรอคอยนี้อีกนานไหมกว่าจะสิ้นสุดอะไรแบบนี้ค่ะ ก็มาแบ่งปันความรู้กันได้ในคอมเมนต์ของคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวเปิดดู อันนี้อ๋อพูดปุ๊บแล้วก็เปิดปั๊บเลย <laughs> ไพ่ Page of Swords ค่ะ เป็นไพ่ของการส่องค่ะ ณ ขณะนี้นะคะ ตอนนี้เลยนะคะ เขาคนนั้นกำลังส่องคุณอยู่ค่ะ ส่องอะไรเอ่ยนะคะ มีกี่ช่องทางที่เพื่อนๆนะคะ อัปเดต ไม่ว่าจะเป็นรูป คลิปวิดีโอหรือสตอรี่นะคะ ก็กำลังดูอยู่อ๋อ ดูแล้วก็รู้สึกว่า ฉันอยากกลับมาหาเธอ เธอคือเส้นชัย เธอคือเป้าหมาย เธอคือหัวใจ เธอคือชีวิต คิดถึงเธอจริงๆเลยนะ Three of Pentacles พอบอกว่าอยากวนกลับไพ่ไพ่ Three of Pentacles ก็วนกลับมาเลย โอ้โห คนคนนี้นะคะ ตอนนี้ เอ่อ ขอพูดเรื่อง เรื่องธุรกิจอะไรก่อนเนาะ เพราะว่ามันให้ความรู้สึกที่ว่าสิ่งที่เขาไปลงทุนเอาไว้อะค่ะ มันเหมือนเขาได้ผลตอบรับตอบแทนอะไรดีขึ้นมาบ้างแล้วค่ะ แล้วก็เขามีความคิดที่อยากจะกลับมาค่ะ กลับมาสานความสัมพันธ์ที่เคยอาจจะห่างกันไปนะคะ เพราะว่านี่เนาะ distance เราใช้นี่เป็น guideline เลยนะคะ ทีนี้บอกเลยว่าการที่ได้อยู่กับคุณนะคะ เขามีความรู้สึกที่ทำให้เขาเนี่ย เอ่อ มั่นใจที่จะพูดกล้าที่จะแสดงออกนะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะมีนิสัยที่เขาเหมือนเป็นเด็กขี้ดื้อ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ แต่คนคนนี้เป็นคนดื้อๆค่ะนะคะ เป็นแฟนขี้ดื้อของคุณ หรือเป็นคนคุยที่ที่มีพลังงานของความเอาแต่ใจนะคะ มีความเป็นเด็กในตัวเองนะคะ ทีนี้คนคนนี้เนี่ยเขาก็อยากกลับมาแล้วอะ งอแงแล้วนะคะ ยิ่งอยู่ห่างก็ยิ่งคิดถึง ยิ่งส่องก็ยิ่งเห็น เห็นถึงอนาคต เหมือนเขาก็น่าจะมีสัมผัสที่รู้ได้อะค่ะว่าคุณเป็นคู่ของเขา อ่า Three of Cups พลังงานการวนกลับนะคะ ขึ้นมาถึงสองใบเลย Three of Cups เนี่ยเป็นไพ่ของการเฉลิมฉลอง ไพ่การออกเดทนะคะ ไพ่การเอ่อไปกินเลี้ยงสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ต่างๆ คนคนนี้นะคะ เขามีแผนค่ะ เขาวางแผนเอาไว้ว่า เขาจะมาเจอคุณนะคะ ในวันพิเศษนะ ถ้าใกล้ที่สุดก็ระยะนี้ก็น่าจะเป็นวันแห่งความรักนะคะ เอ่อ หรือว่าอาจจะยาวนานไปกว่านี้ หรือใครมีวันเกิดในเดือนนี้ หรือยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่าเขามีความคิดที่เขาเนี่ยอยากจะอาจจะจองร้านอาหาร รูฟท็อปนะคะ ชวนคุณออกไปเดทนะคะ ไปชนแก้วดื่มไวน์กันนะคะ อาจจะมาในแนวที่ไม่เชิงว่าง้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ประมาณว่าบังเอิญมาเจอนะคะ มีนัดมาทำธุระกับเพื่อนหรืออะไรแบบนี้ค่ะ มันจะเป็น feel ที่ไม่ได้ไม่ได้มาชวนไม่ไม่ได้มาชวนออกเดทแบบแบบสวีทหวานอะนะคะ อ่า The Hermit โอเคค่ะ The Hermit นะคะ เป็นพลังงานของพระฤาษีนะคะ ส่องจริงๆนะ ส่องหนักมากเลยนะคะ เนี่ย ใต้ตาคล้ำหมดแล้ว เนี่ยส่องตั้งแต่ <laughs> ยังไม่หนวดยังไม่เคยยันตอนนี้ก็ยังส่องอยู่ คือประมาณว่าส่องตั้งแต่เช้ายันค่ำอ่ะ พูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นพลังงานส่องที่เป็นเด็กส่องเนอะ อันนี้ส่องจนกลายเป็นตาเฒ่าแล้ว <laughs> อุ๊ย sorry นะ ทีเนี้ยนะคะ คือคนคนนี้เขาเงียบหายจากคุณไปถูกไหมคะ คุณและเขาไม่ได้คุยกันเลย เขาไม่ได้ติดต่ออะไรกันเลย และอยู่ห่างกันด้วยนะคะ ทั้งระยะทาง ทั้งความเงียบงัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่รู้ไหมคะ ว่าในหัวจิตหัวใจเขาเนี่ย มันมีแต่ มันมีแต่การลงเอยกับคุณ การที่จะวนกลับมาหาคุณ การที่พาคุณไปออกเดท คือเขามีมีโปรเจกต์ในหัวเขาเต็มไปหมดเลยค่ะ เรื่องที่จะทำกับคุณน่ะ เรื่องที่จะวนกลับมาหาคุณยังไงดี ช่วยกันคิดหาทางเหมือนวางแผน เหมือนวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะมีการไปปรึกษาเพื่อนด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เหมือนเขาวางกลยุทธ์นะคะ เห็นไหมคะ อืม ทำยังไงดี คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เจ้าแผนการนะคะ แล้วก็เนี่ยหาร้านดีๆ แถวนั้นมีร้านอะไรดีๆบ้างนะคะ บรรยากาศดีๆ ท่ามกลางความเงียบและการส่อง แต่ในในความคิดของเขานะคะ มี plan เยอะไปหมด อยากจะพาคุณไปเลี้ยงฉลองนะคะ ไปปาร์ตี้ ชวนไปกิน ไปดินเนอร์นะคะ แล้วก็ขอแต่งงานเลยดีไหม หรือทำยังไงต่อดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนคนนี้เขาอยากลงเอยกับคุณนะ เห็นไหม ไพ่ Six of Wands คุณคือเส้นชัยของเขา คุณคือชัยชนะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของ Victory ค่ะ เห็นไหมคะ มีเพื่อนฝูงตบมือกันนะคะ อยู่ในงานแต่งค่ะ หกไม้เท้า เป็นภาพนี้เป็นภาพของงานพิธีมงคลวิวาห์นะคะ บอกเลยว่าคนนี้เขาจริงจังมากเลย จริงจังมากเลยนะคะเนี่ย คนที่คุณ separation ห่างไกลเกินไปอะค่ะ คนที่อยู่ห่างกัน คนที่แยกจากกัน คนที่เป็นคนเก่าๆของคุณนะคะ โอ้ The Tower อุ้ยกระทันหันด้วยนะคะ เป็นอะไรที่กระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่ทันได้เตรียมใจมาแบบปุบปับปุบปับฉับพลันตอนกลางคืนค่ะ คนคนนี้เตรียมเรื่องเซอร์ไพรส์ไว้ให้คุณ โอ้ my god ทำไมยิ่งรู้สึกว่า <laughs> พออ่านไปเหมือนพลังงานยิ่งเอ่อแบบลึกซึ้งมากขึ้นมากขึ้น เพราะว่าไพ่ The Tower ขึ้นกับ Seven of Swords อะค่ะ Seven of Swords เกี่ยวกับการแอบซ่อน การเอ่อเก็บเงียบ การปิดบัง การซ่อนเร้นนะคะ แล้วมากับ Tower พลังงานกระทันหัน รวมกันสองใบนี้มันคือเรื่องเซอร์ไพรส์ค่ะ คนคนนี้กำลังเตรียมเรื่องเซอร์ไพรส์คุณ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอปิดคลิปแค่นี้ก่อน เพราะว่าถ้าเปิดไปต่อแล้วมันจะไม่เซอร์ไพรส์เนาะ <laughs> โอเค เรามาดูกันต่อดีกว่านะคะ ในฐานะที่เราเนี่ยอยากรู้นะคะ เรา เราเป็นพลังงานของความอยากรู้อยากเห็นนะคะ เขาจะเซอร์ไพรส์อะไรคุณเอ่ยนะ โอ้ ไพ่ ไพ่ Seven of Swords ขึ้นมาตรงกับตำแหน่งของหกไม้เท้านะคะ อุ๊ย เขาจะเซอร์ไพรส์ด้วยการขอความรักค่ะ คนคนนี้นะคะ เขาอยากมาเปิดใจกับคุณ เขาอยากบอกให้คุณรู้นะคะว่าความห่างไกลที่ผ่านมาเนี่ย มันทำร้ายหัวใจเขามากแค่ไหน เขามีความทรมาน เขาคิดถึงคุณมากแค่ไหน เขาหายไปทำอะไร เขาจะบอกคุณทุกอย่างเลย จนคุณแบบกระจ่างเลยนะคะ คือบอกจนคุณดีกับเขานั่นแหละนะคะ หากงอนกัน หากทะเลาะกัน หากไม่เข้าใจกัน คนคนนี้วางแผนจะมาเซอร์ไพรส์คุณช่วงกลางคืนด้วยนะ บอกเลยนะคะ คุณอาจจะอยู่กันถึงเช้าเลย <laughs> หมายถึงว่าพูดกันนะคะ เจรจากันนะคะ เอ่อ ปรับความเข้าใจกันนะคะ เห็นไหมคะ กลางคืนเนี่ยเนี่ยตอนนี้ฟ้าจะสว่างอยู่แล้ว โอ้ my god โอ้โห เตรียมตัวค่ะ เพื่อนๆที่รักของเรานะคะ ชาวเราทั้งหลาย เตรียมตัวเก็บกระเป๋า <laughs> คนคนนี้เข้ามารับคุณค่ะ เขาอยากพาคุณไปอยู่ที่ที่เขาอยู่ เขาจะอยู่ที่ไหน ตรงซีกโลกไหน เขาขอให้คุณไปกับเขาได้ไหม เขาอาจจะจัดงานเล็กๆนะคะ งานเลี้ยง งานมั่นอะไรว่าไป แต่สุดท้ายแล้ว คุณต้องไปกับเขา เห็นไหมคะว่าเขาเป็นคนบังคับที่ทางเรือ มีผู้หญิงแล้วก็มีเด็กด้วย ว้าว มีเบบีด้วยนะคะ อืม โอ้โห อะไรเอ่ย Three of Wands เฮ้ย ไพ่ ไพ่ Three of Wands นะคะ เป็นไพ่แห่งการรอคอยค่ะ ไพ่การรอคอย Three of Wands สามไม้เท้าใช่ไหมคะ การรอคอย แล้วก็การเดินทาง การเดินทางได้ การสื่อสาร ทีนี้เนี่ย อีกแค่ไม้เท้าเดียวก็เป็นการแต่งงานแล้ว เรามองว่าการเดินทางออกไปนี้ แล้วเป็นการรอคอย รอคอยที่จะทำไม รอคอยที่จะแต่งงานไงคะ รอคอยที่จะเป็น perfect timing คุณจะกับเขาเนี่ยจะได้ลงเอยกัน ไพ่ใต้สำรับค่ะ King of Wands คนคนนี้เป็นชาวธาตุไฟได้นะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งค่ะ เป็นคนที่มี passion กับคุณอย่างมากๆเลย คนคนนี้เวลาทำงานแล้วจะจริงจังมากๆนะคะ อาจจะทำงานจนลืม เอ่อ โทรหาคนรักเลยก็ได้ ลืมตอบข้อความอะไรแบบนี้ เป็นคนที่บ้างานค่ะ ด้วยพื้นฐานที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่รักอิสระนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ยึดติดอยู่กับสิ่งใดนะคะ ไม่ชอบการผูกมัด เป็นคนที่รักอิสระมากๆนะคะ ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยว แต่หลังจากนี้คุณและเขาจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน มีการให้และรับที่เท่าเทียมกัน คนคนนี้ใจดีกับคุณมากๆเลยนะคะ เขาจะดูแลคุณค่ะ คล้ายๆกับ อืม ดูแลคุณเหมือนเด็กน้อยๆนะคะ เป็น Little Angel นะคะของเขา เป็นจริงๆแล้วเขาเป็นคนใจบุญด้วยนะ เป็นคนใจบุญ เป็นคนใจดีนะคะ อ่ะ แล้วมาดูกันต่อเลยนะว่า จากนั้นแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไง แต่หลังจากที่มองนะคะ มุมที่ดูเนี่ย รู้เลยว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้น เหมือนกับเวลาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยทำงานแล้ว คำว่า you are enough เนี่ยอาจจะหมายถึงว่า พอแล้วสำหรับการรอคอย จบแล้ว หมดสิ้นแล้วก็ได้ค่ะ ประมาณว่าพอแล้ว เวลาของ Divine Timing เนี่ย you are enough คุณได้รอมานานมากพอแล้ว แบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าถ้าลองอ่านเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ มาดูกันต่อ และ Two of Wands ค่ะ โอ้ยไพ่การรอคอยการเดินทางจริงๆด้วยนะคะ พวกคุณทั้งคู่นะคะจะมีการเดินทางนะคะ คนคนนี้รอค่ะ รอคอยที่จะเดินทาง รอคอยที่จะมาสารภาพรักกับคุณ รอคอยที่จะมาปลูกต้นรักเริ่มสร้างชีวิตครอบครัวกันใหม่นะคะ เป็นหากเป็นแฟนเก่าหรือครอบครัว เอ่อ เคยแต่งงานกันมาแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นการเริ่มกลับมาสร้างครอบครัวใหม่อีกครั้ง หากเป็นคนที่เพิ่งคบเพิ่งคุยกันแล้วเอ่อ separation แยกจากกันไป คนที่ความสัมพันธ์ไม่เคยชัดเจนเลย ชอบทำอะไรแบบลับๆล่อๆ หรือเป็นแฟนเก่า ใดๆก็แล้วแต่ พลังงานที่มาพบกับคลิปนี้นะคะ คนคนนั้นที่คุณนึกถึง เขาจะกลับมาค่ะ เขารอคอยการเดินทางมาหา มาปรับความเข้าใจกับคุณ มาขอโอกาสจากคุณ และคนคนนี้นะคะ จะดูแลคุณกลับมาสานสัมพันธ์ความรักให้ยั่งยืน ให้มีความสุขแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลย ขณะที่เขาไม่มีคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ นอนไม่หลับค่ะ มีพลังงานของการคิดมาก ความเครียด ความกังวลใจ กลัวใครที่จะมาพรากคุณไปจากเขา กลัวการที่คุณจะมีใครมาสนใจ จนทำให้ลืมเขาไป จนทำให้เขากลายเป็นคนที่ไม่สำคัญ คนคนนี้นอนไม่หลับ แล้วก็มีความกังวลใจอย่างมากเลยนะคะ สภาวะของเขาตอนนี้นี่ค่ะ อุ๊ย น่า น่า น่ารักไหมคะ โอ้ จริงๆจะบอกว่าน่ากลัว แต่ก็น่ากลัวจริงๆ เขานอนไม่หลับ อีกทั้งยังรู้สึกหวงแหนมากเลยค่ะ ดูสิคะ เขาเป็นคนที่หึงขี้หวงคุณมากๆเลยนะคะ ยิ่งเห็นคุณห่างออกไปออกไป เขาก็ยิ่งมีความหวง อยากจะเก็บ อยากจะกอดคุณไว้ อยากจะประกาศให้โลกรู้ว่าคุณเป็น เป็นภรรยา เป็นสามีเขา อยากที่จะมาแบบผูกมัดคุณไว้ ไม่ให้คุณไปไหนเลยค่ะเนี่ย คนคนนี้มีพลังงานคนขี้หึงนะคะ คนขี้หึง คนขี้หวงนะคะ แล้วไพ่ใต้สำรับ สิบดาบค่ะ คนคนนี้เจ็บปวดค่ะ หากเขาไม่ได้รักคุณ ไม่ได้ ไม่ได้ลงเอยกับคุณนะคะ The Lover เขาเจ็บปวดมากเลยนะคะ ตอนนี้หากระยะเวลาที่ต้องห่างกันไป ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงขั้น ถึงขั้นนี้ แต่ว่าด้วยพลังงานของระยะเวลา มันทำให้เขารู้สึกว่าเขากำลังจะสูญเสียสิ่งที่ดีที่สุดไปแล้วจริงๆ Judgment ค่ะ การป่าวประกาศคนคนนี้นะคะ ตื่นรู้แล้ว เขาอยากที่จะบอกทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เป็นเพื่อนฝูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลกโซเชียล เขาอยากป่าวประกาศไปให้ทั่วเลยว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของ เขาเป็นของคุณ คุณเป็นของเขา คนคนนี้นะคะ คิดถึงค่ะ คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านๆมาในอดีตที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจ คิดถึงที่เขาอาจจะเคยทำให้คุณรอคอยนะคะ มายาวนาน ทำให้คุณเสียน้ำตานะคะ แล้วก็เรื่อง เรื่องต่างๆที่ทำให้เขาคิดว่าเขาอาจจะไม่เหมาะกับคุณ บางเรื่องที่เขาคิดว่าตัวเขายังไม่ดีพอนะคะ เขาเนี่ยใช้เวลาคิด คิดใคร่ครวญอยู่นานมากๆเลยนะคะ เนี่ยพลังงาน The Hangman นะคะ มองว่าตอนนี้นะคะ มีไพ่ Judgment ขึ้นตรงนี้ เขาตระหนักรู้แล้วนะคะ จะมีการหวนคืนกลับของคนรักที่ separation กันค่ะ เป็นฤดูกาลของการ reunion นะคะ ของคู่รักศักดิ์สิทธิ์เนาะ เดี๋ยวขอไพ่ Divine Answer หน่อยนะคะว่าคนที่พบกับคลิปนี้นะคะ คุณนะคะ ใกล้ถึงเวลาที่จะได้พบเจอกับคนที่คุณรอคอยหรือยังนะคะ ใครที่พลังงานตรงนะคะ ก็รับไปได้เลยนะคะ ใครที่พลังงานอยู่ในขั้นตอนไหนที่เราอ่านไปนะคะ ก็น่าจะ ลำดับเหตุการณ์เนี่ยก็จะค่อยๆกระเถิบกระเถิบกระเถิบเข้ามา แต่ว่าหาก อยู่ในสถานการณ์ที่ใกล้เคียงเหมือนจะใช่แต่ก็มีมีบางอันที่เป็นสถานการณ์ต่างๆที่มีอย่างอื่นแทรกเข้ามาเพราะว่าบททดสอบของจักรวาลเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะจะอาจจะใกล้เคียงกันแต่จะไม่เหมือนกันทุกคนแล้วแต่ว่าบริบทแล้วแต่ generation แล้วแต่สถานการณ์ที่ที่อยู่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะก็มาดูดวงส่วนตัวได้ถ้ามีพลังงานใกล้เคียงแต่ว่ายังไม่เป๊ะทั้งหมดนะคะเพราะว่าอันนี้เราจะเจาะจงเฉพาะพลังงานที่ เข้มข้นที่สุดนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์เนาะรับผลคำทำนายภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูต่อพลังงานของ Divine Answer นะคะอีกนานไหมเอ่ย เวทค่ะ รอตอนนี้อยู่ในช่วงกระบวนการรอนะคะรอได้เลย opportunity โอกาสนะคะ you are ready โอเค รอโอกาสรอโอกาสที่คุณพร้อมรอโอกาสเมื่อคุณพร้อม รอโอกาสเมื่อคุณพร้อมแล้วเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่คะ Choose a new direction เตรียมตัวค่ะอ๋อ เมื่อคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเส้นทางใหม่ของชีวิตหากตอนนี้คนที่เข้ามาดูนะคะคุณยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะไม่ว่าจะเป็นการงานที่อยู่หรือแม้กระทั่งจิตภายใน ตอนนี้สถานการณ์พร้อมทุกอย่างแล้วเหลือแค่รอการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะกล้าก้าวออกมาจาก comfort zone ค่ะก้าวออกมาจากประตูบานที่มันปิดแล้วก้าวออกมาค่ะก้าวออกมานะคะแล้วก็ก้าวออกมาจากความคิดลบๆนะคะความคิดในอดีต จักรวาลกำลังรอคุณ ก้าวขาออกมาที่ เส้นทางเส้นใหม่ ถนนสายใหม่เส้นนี้นะคะที่ปูพรมรอไว้แล้วนะคะเหลือแค่ความ กล้าเท่านั้นนะคะ <laughs> นะคะต้องพูดแค่ว่าอย่ากลัวนะคะถ้าคุณกลัวคุณก็ ยังไม่พร้อมเออก็แค่นี้เองเพราะว่าเส้นทางใหม่ ไฉไลสุขสดใสเพียงแค่คุณเนี่ย ละทิ้งนะคะตัวตนในอดีตแล้วก็หยุดนะคะหยุด เขาเรียกว่าหยุดพร่ำเพ้อหยุด ย้ำคิดย้ำทำนึกถึงอดีตที่ผ่านไปแล้วนะคะอยู่กับ here and now ขณะนี้และตอนนี้เท่านั้นนะคะปัจจุบันขณะนะคะนี่แหละคือสิ่งที่จักรวาลต้องการ และ in the near future ค่ะ ในอนาคตอันใกล้นะคะคุณพร้อมแล้วในอนาคตอันใกล้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปได้ถ้าคุณเชื่อนะบอกได้เลย it's up to you ก็แล้วแต่คุณนะคะจะเชื่อหรือเปล่านะคะจะเชื่อหรือไม่นะคะหรือว่าจะอยู่ในวงกฏแห่งความกลัวอยู่แบบนั้นนะคะ ก็ ไม่รู้สินะ <laughs> เราก็จะอยู่ เป็นเพื่อนคอย guideline นะคะ จะช่วยดันคุณส่งเสริมคุณนะคะ ด้วยคลิปคลิปนี้ ด้วยการ เอ่อ เปิดไพ่แล้วก็ เป็นที่ปรึกษานะคะ ให้คุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ใน process ไหนของกระบวนการนะคะ เราก็จะอยู่คอย บอก คอยเป็น guideline คอยนำทางว่าคุณควรจะทำยังไงนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะกำลังใหม่ในความ รู้สึกที่มันลึกซึ้งขั้นนี้ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่า คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว คุณไม่เคยเดินคนเดียวนะคะ เส้นทางสายนี้นะคะ มีพวกเราอยู่อีกหลายคนนะคะ เป็นพลังงานของความรักศักดิ์สิทธิ์นะคะ คู่รักที่ มีภารกิจลงมา บนโลกนี้มาช่วยกันสรรสร้างสิ่งดีๆ สิ่งที่ ดีงามนะคะ ส่งต่อ เรื่องราวดีๆให้กับโลกใบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวลองอ่านคอมเมนต์ดูก็ได้เนาะ แล้วก็พลังงานแบบเนี้ย มีค่ะ มีหลายคนที่เป็นเหมือนกันนะคะ คนที่คิดว่า เออ ฉันรู้สึกแบบนี้จริงๆ ฉัน เป็น อะไรหรือเปล่า คิดไปเองหรือเปล่า หรือว่า บ้าหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ คุณ <laughs> อย่าไปคิดอย่างนั้นนะ เพราะว่าคนที่ เอ่อ เขาไม่เข้าใจใช่ไหม ถ้าเราไปพูดด้วย ก็อาจจะมีบ้างที่ว่า เฮ้ย เป็นอะไร เพราะเขาไม่รู้ไงว่าจิตเราเนี่ย ตอนเนี้ยอยู่ลำดับขั้นที่เท่าไหร่แล้ว แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย มันจะมีภาวะของการที่คุณเนี่ยจะรู้สึกอึดอัดเมื่ออยู่ในที่ที่นั้น ถึงได้บอกว่าทำไมไพ่ choose a new direction ขึ้น เพราะหากคุณเนี่ยมีพลังงานที่ เอ่อ อัปเกรดขึ้นไปเนี่ย คุณจะไม่สามารถอยู่กับที่ทำงานเดิมๆได้ หรือสังคมเดิมๆ เพื่อนกลุ่มเดิมๆ อะไรก็แล้วแต่คุณจะมองว่าน่าเบื่อหน่าย น่าเบื่อหน่าย คนพวกนี้ น่าเบื่อหน่าย คุณจะอยู่กับเขาไม่ได้ ถึงอยู่ได้ คุณก็จะมีสภาวะที่ จิตใจคุณมันจะรู้สึกไม่เบ่งบานนะคะ เหมือนคุณเป็นต้นทานตะวัน แต่เขาเอาไปปลูกอยู่ในห้องนอนอะนะคะ คุณไม่ได้เจอแสงแดด คุณไม่ได้ชายออกมา คุณไม่ได้เบ่งบาน คุณไม่ได้พบแสงอาทิตย์ แสงสว่างจากธรรมชาติ แสงสว่างจากที่ที่ คุณ คุณ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคะ เป็นสิ่งที่คู่ควรอะ แต่คุณกลับไปรับแสงสว่างจากหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ทำให้คุณเจริญเติบโตได้เต็มที่ เหมือนกับ เอ่อ เมล็ดพันธุ์ที่ดีนะคะ ต่อให้ดีแค่ไหนแต่ไปปลูกผิดที่ โตผิดที่ มันก็ไม่งอกงามแบบเบ่งบานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณก็อาจจะเติบโตในที่ตรงนั้น แต่จริงๆแล้วหารู้ไหมว่าจริงคุณเป็นแบบดอกทานตะวันที่แบบ สามารถหันหน้าเข้าแสงอาทิตย์ได้โดยเงยขึ้นมาเลยค่ะ เงยหน้าขึ้นมาค่ะ ก้าวออกมาค่ะ แค่นั้นเองนะคะ เป็น จงเป็นดอกทานตะวันนะคะ ที่หันหน้าเข้าพระอาทิตย์นะคะ ไม่ใช่เป็นดอกไม้ที่ โดน ขังอยู่นะคะในในกรอบสี่เหลี่ยม comfort zone นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยไม่ได้เบ่งบาน คุณจะไม่ได้เติบโตอย่างที่ใจคุณต้องการ คุณลองคิดดูดีๆนะว่า มีภาวะแบบนี้หรือเปล่านะคะ แล้วเหมือนกับหากคุณยิ่งฝืนเนาะ ก็จะมีสถานการณ์ต่างๆเนี่ยที่จะ บีบให้เส้นทางของคุณเนี่ยมันแคบลงแคบลงแคบลง จนสุดท้ายก็จะมีทางเดียวให้เลือกเดินก็คือเส้นทางที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปูเอาไว้ให้นะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่านะคะก้าวออกมาจาก comfort zone นั้นคุณจะคุณจะเดียวดายไหม คุณจะปลอดภัยหรือเปล่าบนเส้นทางนี้ ขอให้คุณ กล้านะคะ กล้าที่จะก้าวนะคะ แล้วก็อย่ากลัวนะคะ อืม ไม่ต้องกลัวออกมาเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไร เราจะไม่กดดันอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าสิ่งไหนที่เป็นของคุณนะคะ มันก็จะยังเป็นของคุณอยู่วันยังค่ำไม่ต้องพยายามที่จะเร่งกระบวนการ หรืออยากจะเรียนรู้ หรือว่าเร่งการตื่นรู้ให้มากขึ้น เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยต้องใช้เวลาจริงๆ เวลาเท่านั้นนะคะ ที่เป็นคำตอบนะคะ ก็สุดท้ายแล้วก็ เดี๋ยวเรามาเติบโตไปพร้อมกันนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ channel นี้ก็จะอยู่เป็นเพื่อนของ Feminine และ Masculine นะคะ โอเค จนกว่าจะหมดหน้าที่หมดภารกิจเนาะ ตอนนี้ก็คือ ดูแลกันไปนะคะ โอเค เดี๋ยว เรามาเปิดข้อความจากเขาหน่อยดีกว่าเนาะ เปิดข้อความส่งท้ายนะคะ ก่อนที่จะปิดคลิปนะคะ ขอข้อความจากใครคนนั้นนะคะ ถึงคุณที่เข้ามาพบกับคลิปนี้หน่อยนะคะว่า เขา เอางี้ดีกว่า เรียกว่าไงดี พลังงานของคนในความสัมพันธ์นะคะ คนคนที่จะพบกับคลิปนี้เนาะ พลังงานเขาจูนกันอยู่แล้วนะคะ คุณอยากบอกอะไรกับเขาคนนี้คะ Please give me time. I've never felt this way before. เขาบอกว่าให้เวลาฉันหน่อยนะ เพราะว่าฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ เป็นความรู้สึกที่มันลึกซึ้งมาก ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงว่าทำไมนึกถึงเธอตลอดเวลา หยุดคิดถึงเธอไม่ได้ พยายามจะสลัดเธอออกจากหัว ก็แล้ว พยายามที่จะไป flirt คนอื่นก็แล้ว แต่ก็ไม่มีใครเลยที่จะเข้าตานะคะ รักใครไม่ได้เลยเท่าเธอนะคะ ไม่มีใครมีแรงดึงดูดได้มากเท่าเธอเลย อันนี้พูดเกินไปหน่อยนะ แต่เขาเขาแค่บอกว่าให้เวลาเขานิดนึง เขายังไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนนะคะ และ I worry about us a lot ค่ะ เขากังวลเรื่องของเรามากๆนะคะ กังวลเรื่องของอนาคต ใครจะย้ายไปอยู่กับใครนะคะ จะคุณจะอยู่ตรงนี้ได้ไหม ทานอาหารบ้านเขาได้หรือเปล่านะคะ อันนี้เราคิดเองนะ แต่เขากังวลเรื่องของเราค่ะ คำว่า us เนาะ กังวลเรื่องของเรามากเลย น่าจะเป็นความหึงหวงคุณด้วยแหละนะคะ ที่ห่างกันตอนนี้นะคะ เขาอยากอยู่ใกล้คุณค่ะ ที่จริงไม่ใช่เรื่องของเราหรอก เป็นเรื่องของเขานะคะ กังวลนะคะ กลัวใครจะมาพรากหัวใจเขาไปนะคะ แล้วไงต่อ I know you from somewhere นะคะ น่าจะเป็นในฝันละมั้งนะคะ เขาบอกว่าเขารู้จักคุณจากสักที่หนึ่งที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ เหมือนรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าแบบนี้นะคะ I don't want to lose you นี่ไง เห็นไหม คนคนนี้นะเขา worry จริงๆค่ะ worry กับการที่จะต้องสูญเสียคุณค่ะ เขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณนะคะ และชุบ I just wish things were different ฉันแค่อยากให้บางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนไป ตอนนี้ที่ห่างไกลกัน ฉันอยากอยู่ใกล้เธอ ฉันอยากให้เธอมาอยู่กับฉัน นอนกอดเธอทุกคืน เจอหน้าเธอทุกเช้านะคะ และไพ่ใต้สำรับค่ะ Love is the answer รักเท่านั้นคือคำตอบนะคะ อืม โอ้โห I'm in so much pain ค่ะ เขาบอกว่าเขาเขาเจ็บปวดมากเลยค่ะ ตอนนี้ คนคนนี้นะคะ อ้อนคุณค่ะ นะ อ้อนคุณกลางอากาศเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เอาแค่นี้ก็พอเนาะโอ้ ตอนนี้เขาบอกว่าเขาเจ็บปวดมากเลยค่ะ ปวดหัวใจนะคะ คิดถึงคุณค่ะ หรืออาจจะป่วยจริงๆก็ได้นะคะ อาจจะไม่สบายนะคะ อืม love sick หรือเปล่าเนาะ โอเค ใครที่มีพลังงานตรงกันนะคะ ยินดีที่ได้พบคุณนะคะ ยินดีที่ได้เป็นเพื่อนร่วมเดินทางกันนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ขอให้มีความสุขทุกวันทุกวัน อย่าลืมนะคะว่าแค่คุณกล้าที่จะก้าวออกมานะคะ จาก safe zone จากความคิดที่ลบๆที่ยังมีเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ อะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสังคมที่อยู่ที่พาให้เป็นไปทางนั้น ให้คุณกล้าค่ะ ก้าวออกมานะคะ แล้วก็เดินไปด้วยกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย